ITCORNER.
ค่ะ ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันอีกเช่นเคยกับช่วง IT Tip ค่ะ จะมีเคล็ดลับอะไรดีๆ ที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมนั้น ไปติดตามชมค่ะ
ถึงช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่แล้ว หลายคนก็เตรียมของขวัญพร้อมทำการ์ดอวยพรคริสต์มาสและปีใหม่มามอบให้กับเพื่อนๆ แต่การ์ดอวยพรส่วนใหญ่จะเขียนด้วยปากกาหรือปริ้นมา ไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่นัก วันนี้จึงนำเสนอไอเดียใหม่ที่จะทำการ์ดอวยพรใส่วิดีโอ message ลงไปในการ์ดอวยพรปีใหม่ด้วย QR Code มาอวยพรเพื่อนๆกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่น คุณเตรียมคลิปวิดีโอของตัวเองก่อน ต่อมาก็นำคลิปวิดีโอหรือวิดีโอ Presentation ที่ทำเสร็จแล้วเมื่อสักครู่นี้มาอัปโหลดลงบนเว็บไซต์ youtube.com ค่ะ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วให้เลือกภาพตัวอย่างที่ต้องการ เมื่ออัปโหลดวิดีโอแล้วจะได้ลิงก์บน YouTube ให้ทำการ Copy ที่อยู่ลิงก์วิดีโอบน YouTube ไว้ จากนั้นก็เข้าเว็บไซต์ตามลิงก์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ค่ะ แล้วเลือกเมนูแบบ Drop Down ตรง Content ให้เป็น URL จากนั้นนำลิงก์ URL บนวิดีโอ YouTube นี้มาใส่ แล้วเลือกขนาด QR Code ที่ต้องการ แล้วคลิกที่ Generate เพื่อสร้างเป็นสัญลักษณ์ QR Code แค่นี้ก็จะได้ QR Code วิดีโอของเราแล้วค่ะ ต่อมาเตรียมมือถือสมาร์ทโฟนที่ลงโปรแกรม QR Code Reader มาทดสอบสแกนว่าเมื่อสแกน QR Code นี้แล้ว สามารถแสดงผลถูกต้องหรือไม่ แอปพลิเคชัน QR Code ที่น่าสนใจเช่น QR Code Reader บน iPhone หรือ Barcode Scanner บน Android เป็นต้น เมื่อสแกนติดแล้วก็จะแสดงวิดีโอของคุณบน YouTube ในเวอร์ชั่นมือถือค่ะ เมื่อทดสอบเรียบร้อยไม่ผิดพลาดแล้ว ก็นำรูปสัญลักษณ์ QR Code รูปนี้มาปริ้น แล้วตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมรอบๆ QR Code ดังภาพ จากนั้นนำกระดาษ QR Code ที่ตัดมาแปะใส่ในการ์ดอวยพร หรือโบของขวัญตามต้องการค่ะ แค่นี้ก็จะได้วิดีโอ message ลับบนการ์ดอวยพรปีใหม่ โดยนำการ์ดนี้มอบให้กับเพื่อนๆ พร้อมทั้งบอกให้ลองนำมือถือสแกน QR Code ที่เราสร้างนี้ด้วย เพื่อนๆก็จะทึ่งกับวิดีโอ message อวยพรปีใหม่ของคุณทันที และวิธีนี้สามารถใช้ได้ทั้งงานรับปริญญา งานวันเกิด งานแต่งงาน และงานกิจกรรมต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ